ผงนี้ครับผงพุทธคุณของหลวงพ่อนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีชานหมากแล้วก็เส้นเกศาผสมลงไปด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับล็อกเก็ตเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นแรกนะครับหรือล็อกเก็ตรุ่นสำเร็จจิตนั่นเองนะครับสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับเพื่อหาทุนสร้างหอประชุมอเนกประสงค์นะครับที่วัดหนองอ้อนะครับจังหวัดราชบุรีนั่นเองนะครับ ล็อกเก็ตรุ่นนี้นะครับก็ด้านในล็อกเก็ตนะครับก็ผสมผงพุทธคุณหลวงพ่อลงไปด้วยนะครับมีชานหมากนะครับแล้วก็มีเส้นเกศาของหลวงพ่อด้วยนะครับ ก็ขนาดก็จะมี เล็กกลางใหญ่นะครับมีแค่สองเนื้อนะครับมีเนื้อทองคำกับเนื้อเงินนะครับ ก็ตามภาพที่ผมขึ้นให้ดูนะครับจำนวนการสร้างนะครับ สององค์นี้ที่ผมมีนะครับก็จะเป็น เนื้อเงิน หน้าเงินพิมพ์ใหญ่นะครับกับหน้าเงินพิมพ์กลางนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ล็อกเก็ตรุ่นนี้นะครับของเก๊ที่ผมเห็นมานะครับ ก็หน้าตาจะไม่เหมือนนะครับแล้วก็จะมีความแตกต่างนะครับ หลังเงินนะครับก็ไม่เคยเห็นนะครับแบบนี้นะครับอาจผมอาจจะเข้ามา ศึกษาช้าหรือยังไงนะครับแต่ผมยังไม่เคยเห็นนะครับสำหรับ ของเก๊หน้าเงินรุ่นนี้นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีออก อ่า ดำขาวนะครับแล้วก็มีสีส้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับล็อกเก็ตของเก๊นะครับ สำหรับการดูนะครับก็นี่ครับลองเอียงดูนิดหน่อยนะครับก็จะมีเส้นทองขึ้นนะครับในจีวรของหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ก็สำคัญนะครับต้องมีทุกองค์นะครับ ของเก๊ที่ผมเห็นมาไม่มีนะครับ แล้วก็หน้าตาของหลวงพ่อนะครับก็ต้องดู เป็นตามรุ่นๆไปนะครับอ่าล็อกเก็ตรุ่นนี้หน้าตาหลวงพ่อก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ อ่าองค์นี้ก็มีรอยลานด้วยนะครับรอยลานเป็นยังไงนะครับนานี่รอยลานนะครับ อ่าเป็นเส้นลานๆนะครับแต่ยังไม่แตกนะครับ อ่า อ่าเห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระสังกัจจายเนื้อเงินนะครับ ต่อโค้ดนะครับลอลิงด้านขวามือเรานะครับสำหรับ พิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็จะมีโค้ดนะนะครับด้านซ้ายมือเรานะครับ อ่าล็อกเก็ตรุ่นนี้นะครับก็ run number ด้วยนะครับ หนึ่งห้าสามเก้า นะครับ ก็ดูเหมือนพระทั่วไปนะครับสำหรับ หลังเงินนะครับ ก็จะมีเส้นรัศมีวิ่งเห็นไหมครับกว้างเหมือนกันนะฮะ ก็ดูความเป็นธรรมชาตินะครับเหมือนกันครับ จะให้ดูอีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับที่ผมมีนะครับ ลักษณะก็เหมือนกันครับ ก็จะมีเส้นทองเห็นไหมครับ เส้นทองบนจีวรตรงนี้ก็สำคัญนะครับจะต้องมีเหมือนกันทุกองค์นะครับ ก็รอยแตกตรงนี้นะครับก็เกิดจาก การแกะกรอบพลาสติกของช่างนะครับอ่าผมยังเซ็งอยู่เลยนะ อ่าผงนี้ครับผงพุทธคุณของหลวงพ่อนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีชานหมากแล้วก็เส้นเกศาผสมลงไปด้วยนะครับ สำหรับเนื้อทองคำนะครับข้างหน้าก็จะแตกต่างจากเนื้อเงินเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นทองคำนะครับ องค์นี้นะครับ ก็ต่อโค้ดคนละข้างกับพิมพ์ใหญ่นะครับ โค้ดลอลิงก็จะตอกด้านซ้ายมือแทนนะครับแล้วก็ต่อโค้ดนะด้านขวามือแทนนะครับตรงนี้นะครับ ตรงข้างพระสังกัจจายนะครับก็ run number เหมือนกันนะครับ สองหกแปดสามนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับส่วนใหญ่คนจะมักจะเก็บนะครับล็อกเก็ตรุ่นนี้นะครับ และจำนวนการสร้างก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามผมนะครับ ครั้งหน้านะครับผมจะเอาพระอะไรมาแนะนำนะครับเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ